บรรยากาศยามมื้อเช้าตีห้า มื้อนี้วัน วันจันทร์ ตีกะไม่มีคนรับกะเลยออกกะ ตุ มื้อนี้วัน วันจันทร์ ตีกะไม่มีคนรับกะเลยออกกะ ตุ ตีห้าครึ่งนี่พี่น้องมืด มืดตะลึดตื้อตื่น ไฟข้างโรงงานเพิ่นก็บ่ติดให้ สิได้ลุกคือเก่า แจ้งแล้วหม้องนี้หม้อง หน้าโรงงานสีฟ้าแจ้งแล้ว ก็สิ ได้เวลาออกกะแล้วล่ะจ้าตีห้า ตีห้าครึ่ง เพิ่นติดไฟมันก็แจ้งแน่เนาะ โอ้ ลง ลงหลุม มื้อนี้วัน วันจันทร์ ตีกะไม่มีคนรับกะเลยออกกะ ตุ ตีห้าครึ่งนี่พี่น้องมืด มืดตะลึดตื้อตื่น ไฟข้างโรงงานเพิ่นก็บ่ติดให้ มื้อนี้วัน วันจันทร์ ตีกะไม่มีคนรับกะเลยออกกะ ตุ ฟรีกะมื้อนี้ ออกไปนี่ก็สิขอนอนสักก่อนจักแป๊บหนึ่ง ตีห้าครึ่งนี่พี่น้องมืด มืดตะลึดตื้อตื่น ไฟข้างโรงงานเพิ่นก็บ่ติดให้ แจ้งแล้วหม้องนี้หม้อง หน้าโรงงานสีฟ้าแจ้งแล้ว ก็สิทางนั่นแหละบอกง่ายๆซะ บันทึกการเดินทางไปทำงานของเรา ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย บรรยากาศยามมื้อเช้าตีห้า สิได้ลุกคือเก่า จึงเก่งพุ่นล่ะ แล้วก็เปิดไฟหน้าบ้านนี่ก็แจ้งแหน่ อากาศเนาะ ปันมาฮอดกลางซอยแล้วพี่น้อง หน้าโรงงานเพิ่นก็ติดไฟ ถ่ายวิดีโอไปเป็นเพื่อน ตรงไปพุ่นก็มืด ถ่ายวิดีโอเป็นเพื่อนเด้อพี่น้องเอ้ย จั่งสิลุกแปดโมง เจ็ดโมงก็บ่แม่นดอกหลานตื่นละ หกโมงละหลานตื่นแล้วก็สิ เปิด เปิดงานวันจันทร์แปดโมง ก็เงียบบัดนี้ อากาศเนาะ ปันมาฮอดกลางซอยแล้วพี่น้อง หน้าโรงงานเพิ่นก็ติดไฟ ได้เวลาออกกะแล้วละจ้า ตีห้า ตีห้าครึ่ง ได้เวลาออกกะแล้วละจ้า ตีห้า ตีห้าครึ่ง มันอยากแย่งไปฮอดพุ่นละหน้าผ้าไทย เอายาวไปคลิปนี้ก็ได้ ขอบคุณที่รับชมเด้อที่มาอยู่เป็น มื้อนี้วัน วันจันทร์ ตีกะไม่มีคนรับกะบัดนี้เลยออกกะ ตู เปิด เปิดงานวันจันทร์แปดโมง ก็เงียบบัดนี้ จึงเก่งพุ่นละ แล้วก็เปิดไฟหน้าบ้านแล้วก็แจ้งแหน่ ตีห้าครึ่งนี่พี่น้อง มืด มืดตะลึดตื้อตื่น ไฟข้างโรงงานเพิ่นก็บ่ติดให้ เพิ่นติดไฟมันก็แจ้งแหน่เนาะ โอ้ ลง ลงหลุม มันอยากตรงไปพุ่นก็มืด ถ่ายวิดีโอเป็นเพื่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ปั่นจักรยานออกกะ โอ้ มืดแฮง เห็นหยังเลยเห็นแต่ทาง มันอยาก ถ่ายวิดีโอไปเป็นเพื่อน บรรยากาศยามมื้อเช้าตีห้า สิได้ลุกคือเก่า มื้อนี้วัน วันจันทร์ ตีกะไม่มีคนรับกะบัดนี้ก็เลยออกกะ ประตู ได้เวลาออกกะแล้วนะจ้าตีห้า ตีห้าครึ่ง ถ่ายวิดีโอไปเป็นเพื่อน บรรยากาศ ไปไปดิ บรรยากาศยามมื้อเช้าตีห้า มืด แต่ว่าก็มีไฟข้างโรงงานเป็น เป็นบางแห่งที่เพิ่นติดไว้เนาะ เพื่อน คือบันทึกการเดิน เปิด เปิดงานวันจันทร์แปดโมง ก็เงียบบัดนี้ อากาศเนาะ ปันมาฮอดกลางซอยแล้วพี่น้อง หน้าโรงงานเพิ่นก็ติดไฟ ฟรีกะบัดนี้ ออกไปนี่ก็สิขอนอนสักก่อนจักแป๊บหนึ่ง ไปบัดนี้ อากาศเนาะ ปันมาฮอดกลางซอยแล้วพี่น้อง หน้าโรงงานเพิ่นก็ติดไฟ สิได้ลุกคือเก่า เปิด เปิดงานวันจันทร์แปดโมง ก็เงียบบัดนี้ อากาศเนาะ ปันมาฮอดกลางซอยแล้วพี่น้อง หน้าโรงงานเพิ่นก็ติดไฟ เพิ่นติดไฟมันก็แจ้งแน่เนาะ โอ้ ลง ลงหลุม ทางนั่นแหละบอกง่ายๆซะ บันทึกการเดินทางไปทำงานของเรา ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย เปิดเปิดงานวันจันทร์แปดโมง ก็เงียบบัดนี้ ทางนั่นแหละบอกง่ายๆซะ บันทึกการเดินทางไปทำงานของเรา ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ถ่ายวิดีโอไปเป็นเพื่อน แจ้งแล้วมองนี่มอง หน้าโรงงานสีฟ้าแจ้งแล้ว ก็สิแจ้งไปฮอด